สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องจ้ะสบายดีตอนเช้า ไปใช้จอย
สบายดี สบายดีตอนเช้า
พี่น้องจ้ากำลังสิพากันไปเกลือหมู
แม่น
แต่เช้าตะเวนกำลังสิขึ้น
พากันไปเกลือหมูแบบ
พอคันสวยเลยหมูมันสิห้อง
ล้างคอกหมู แม่น
สิพากันไปล้างคอกหมูมื้อนี้
แม่น แต่เช้า เช้า
นี่
ปะ
ไป อย่างไวไวจ้วงจ้วงจ้วงขายาว เซิร์น <laughs> ได้จะได้ลำกดแต่ละเทือน
มันย่างช้าช้าในขามันยาวจริง
อ้นอ้น
โอ้อ้นก็ออกมาแต่เช้าแต่ว่า
อ้นคือออกมาแต่เช้าแท้ ฮะ
มาอ้น
อ้น อ้น มื้อนี้ยังแล่นมาหาหมูอยู่ อ้าวอ้าว มานี่ มานี่ไว้ ปิดตะเพงอะไรงัวตัวนี้ <laughs> อันสิเป็นงัวลาดงัวบ้านเฮาเลยพี่น้องบ่แม่นงัวพันธุ์ เบิ่งเบิ่งแขวนะเบิ่ง <laughs> มีแต่แขวลุ่ม <laughs> มีแต่แขวลุ่มบ่ งัวสิบ่มีแขวเทิงเด้อพี่น้องจ้า เกลือหมูและสิเอางัวออกผูกปลูกสิเอางัวออกผูก
ตัวไหนก่อนนะ
เยี่ย จ๊ะเอ๋
อ่านี่
บ่ได้จะเอาขี้งัวไปใส่อันผักหอม นี่กำลังเอา หัวอาหาร กินแต่หัวอาหารเพราะว่าช่วงนี้มันกำลังขุน
อืม
เจ้าได้ฮอดหกสิบโลแล้วบ่จ๊ะนี่ ฮอดแล้ว
ประมาณนี้ ประมาณแถวๆนี้แหละ
ประมาณหกสิบโลเนี่ยเนาะ ป๊าดตัวใหญ่อีหลี
ใหญ่หั่นล่ะใหญ่กว่าคนล่ะ
ทำไมซ้ำนี่อะหนังมันบ่ทันได้แข็งปานใดเนาะแม่นอยู่
แข็งนะ เอาบ่แข็งปานใด
แก่แล้วบ่ ยังบ่แก่ปานใดเขาว่าซ้ำนี้
พอดี นี่แม่นพอดีเลย
ป๊าดตัวตุ้ยอีหลี อุ้ยอุ้ยอุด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 มันหูได้
มันหู โอ้เพราะว่าข่อยเกลือข่อยยังขอขอไปลูบไปคำมันแต่มันหู
หุ่นเด้ สิล้างอันล้างขี้หมูเพราะว่า มันเปื้อนต้องล้างได้ล้างทุกมื้อ เอาตะนางยันไก่เขาบ่
แม่นเป็นไก่บินเขา เนี่ย
ไก่มันแสงมันบินเข้าได้
นี่ นี่ไม่ขวด
บ่มีท่อน้ำเนาะบ่มีท่อน้ำน่ะสิใส่
แม่นมันมีสองน้ำขึ้นมากว่านี้
มันไก่
น้ำฉีกใส่แล้วก็
ก็
ไม่ควรปัดละ
เอาเขาทำนะว่าน้อยสุดเด้นี่
สองสี่หกโตเช็ดแม่พันธุ์จักโตก็จ้ะ
สอง
เฮ็ดแม่พันธุ์น่ะสองโต
แม่น
ขายอันมันตายบ่ตัวนึงเป็นตะกี้
ตัวหนึ่งตาย
ตะกี้มีเก้าโตบ่สิบโต
เต่าโต
เจ็ดสิบ
ตายหนึ่ง
กี้มีเก้าโตแล้วก็ขายนำแล้วก็มันตายโตหนึ่ง
รุ่นบักรุ่นมัน
เพื่อสิชวนขี้หมูออกแล้วก็สิล้าง
คอยคิดว่าใหม่ ไอ้เที่ยงตัวนี้นั่นตัวในแข่งเราเนี่ย
เพราะมันต้องได้
โอเค
ได้ทำความสะอาดทุกมื้อ
บ่อันว่าพูดมันบักอันไรลังของเจ้ามา
ถ้าว่าเราบ่ล้างแล้วมันสิ มันสิไปนอนขี้มันเนาะจ้อย
แม่นที่มันนอน
มันสินอนแมบขี้มันเหม็น
ล็อกเนาะล็อกล็อกคอแดง
เราล้างมันทุกมื้อมันสิเปียก หูหู
ปกติได้เอาไอ้พอเท่าน่ะปกติแล้วครับตัวนี้นะ มันกินนั่นนี่นะ
ข่อยก็ข่อยก็ปกติแล้ว
สิเป็นครั้งทำอิฐเด้อพี่น้องสิได้มาล้างขี้หมูนี่
ว้ายเอายากเลยลูกเอ้ย พอไอ้เบี้ยไปเบิ่งแล้วก็ขอดู ออกได้นี่บ่เบาะเนี่ยขนาดตัวสองหมื่นกว่าบาท ลองซีมมึงนะเปิดหน้าห้าง
เออ
พี่อะลงทางบ่อนวันนี้พี่จ้อย
ถามอยู่แต่ตัวนี้มันสี่กิโล
เพิ่นเป็นคนช่วยสเราสิเป็นคนล้างกับคนปัด ช่วยกันพี่น้อง อิ่มแล้วมาหาเจ้าแล้วบัดนี้ พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นสิไปกินน้ำนะฮะนะ ฮะ นะฮู้จักเอ้า พลาดบ่ลูก เออ เดี๋ยวพี่น้องบ่บ่กินน้ำ อิ่มเพิ่นสิไปกินน้ำนะฮะ มื้อนี้เสนอตอน พระเอกจอยล้างขี้หมูพี่น้อง <laughs>
ต้องละสอบ
อุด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  จะเป็นโตใหญ่
แต่ว่ามันกัดเออ
โอ้โหอะไร
งูนั่นนะ
เจ้าพัดยื้อเอายังนะ
เนี่ยขี่ขี่มันสวนออกมาหรอก ว่ามันนั่นดุดดากแค่เด้อ
<laughs> เพิ่นมาลองมันดูจากเดิมกัน อุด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  โตซ้ำยังนี่ นี่ เจ็ดสิบแล้ว เอาเกลือจะถ่วยพอหัวอาหาร เอา กิน เทื่อละสองถ้วยบ่
สี่ธนาคารสี่
สี่ถ้วย นี่หัวอาหารพวกคุณสิได้ขายออกแล้วพี่น้อง การเลี้ยงหมูนี่งวดทำอิฐสิบ่ได้ทุนได้กำไรดอกสิบ่ได้หลาย
แม่ลงทุนซะก่อน
มันสิเป็นงวดลงทุนค่ะบ่เป็นงวดต่อไปพี่น้อง แล้วก็สิเอาไว้เฮ็ดอันแม่พันธุ์พร้อม
นี่ ให้เจ้าสิปวด
มาข้อยสิเป็นคนล้างเจ้าส่วน
อ่ะ
อ่ะนั่งลงดูสิแคบให้บาทหนึ่ง อยู่กับลูกจะดูนั่งลง
นี่
<laughs> เราสิเป็นคนล้างบัดนี้ ดิคันคันเฮาบ่ล้างแล้ว มันเสียน คันเฮาบ่ล้างมันสิไปนอนเหม็บได้บัด นอนเหม็บสิเอาไหมลูกเบิ่งนั่นดิ
เออมีแล้ววันนี้
ว้าวทันชุดซ้ำ
เอาน้ำเลาะเอออย่าอย่าลังร้านเลยเดี๋ยวน้ำเบิด เออแล้วก็กวดมาเลย
มันบ่มีเอ้า ออกแม่
อัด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 
เอาเอาเอา
อัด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  อัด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 นี่เอิญมาพี่ อัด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 นี่
แต่สุดสวด พระเรียกสุพโตโดยพระแม่พระราชเรานะคะฮะ
แม่ง ใครใครแต่มันหูเนาะ
มันหู้
บ่ได้ใช้เฮาเกอร์วูดซับ
แล้วก็เทน้ำอีกเรื่อยๆให้มาทางฝั่งซ้ายเออ
นี่
ตัวละหมู
เออ
โลเท่าไรก็หมูนะ
เจ็ดสิบห้าบาท
โลละเจ็ดสิบห้าบาทพี่น้องหมูนี่ขายเป็นโตได้บ่แม่นว่าเล่เนื้อนั่นได้
ขายเป็นโต
ถ้าเขาเจ้าคั่วค้ามันก็สิแพงตัว
แม่น
อืม
แม่น
นี่เลยซ้ำนี่นะซ้ำหัวนี่
ถ้าเอาเกลือช่วยแล้วก็ มันสิห้อง
แม่น
เสียงหมูห้องขับบ้านนะพี่น้อง ใครวะ เอฟ ซี เม่นบอกว่า สลอยสิได้มาเป็นโคตรกวดขี้หมูไปแล้วได้แม่นอันนี้พี่น้อง เอากันเลย เอียงก็เจ้า
เออ
ถ้าเจ้าบ่ตกไปได้หมด
คันเปบ่ขาดมื้อนั้นก็คือสิบ่ได้เอากันมื้อนี้
สิบ่ได้เอากันได้หมด อย่าเตะขาดบอก
อืม ประมาณนั้นล่ะ
เพิ่นไปน้ำเจียพล่าเด้ เจียพล่าเพิ่นมักไปหลีกอยู่บ้าน
ว่านก็ซุ่มน้ำซุ่มอ้ายซื้อให้กินอยู่
พอดีกวดขี้หมูแล้วแล้วสิลงไปเอาปลาขอนเนาะ
แม่น
ไปจับ ไปกระสอบกระสอบ แล้วก็หอบไปใส่ไป
มันขอกบ่ใหญ่มันสิล่างเนาะ
อย่าอย่าน้ำอย่าให้มาฮอดพี่เด้อเฮ้ย
มันเป็นหยัง
เพราะว่ามันสิชื้นเด้ทาง ต้องให้บ่อนบ่อนแห้งมันแม่น
บอกมันนอน
วานนี้ก็กวดเอาซื่อๆเด้ กวด กวดละบ่เอาน้ำใส่ ประมาณ อ๋อเพิ่นกวด แล้วเมียนขี้หมูแล้วบัดนี้ ก็ที่เพิ่นเม้นไว้ก็มื้อนี้แหละ <laughs>
แม่นอลีโนแม่นความ เอฟ ซี ว่า
แม่นความ เอฟ ซี เว้า เอ้าก็เพิ่นก็ เอฟ ซี เพิ่นเม้นเพิ่นก็เบิ่งออกเนาะ
เพิ่นเบิ่งออกเนาะ
กับกับเพิ่นเม้นว่าอิหยังเกาะ
มัน
ที่ว่าอั่นมาเติมเต็มให้
คือเฮาเบิ่งหนังนี่แหละเนาะ
อืมแม่น
ว่าไผเป็นอะไรก็สิคือสิอันนั้น
คือแบบคือเพิ่นเบิ่งมื้อกินข้าวน่ะเพิ่นแบบแล้วซุมเราเมือสองคนน่ะนะ แล้วว่าทางนี้ก็ครอบครัวคือขาดไปก็คือแม่นเนาะ
ว่าคือแบบ
คือสลอยมาก็คือมาเติมเต็มให้ ครอบครัว
แบบมันบ่มีอันนั้นเนาะก็สิว่าแบบ
แม่น
มันบ่มีผู้หญิงแบบเป็นหลักมันเฮ็ดกินนั่นเด้
แม่น
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว แล้วก็กวดฝั่งนี้ฮะ กวดแบบอันนี้ออก
กลัวมันแห้ง
แม่น ได้เพิ่นย่างนะ
ออกไหม
เพิ่นย่าง มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เอ้ยผู้ย่างเป็นขบวน ย่างเป็นขบวน
รู้จักความสิเด้
แม่น
มันหูเนาะ
แม่น
เขาเคยเขาเคยเกลือแล้วเขารู้
นี่กวดมาฝั่งนี้ตอมๆมาฝั่งนี้แล้วก็เจ้ามันก็กวดง่าย ได้เฮ้ยมื้อ
บ่
รู้สึกจัง
เวลาเขาเข้ามาในของกลิ่นเหม็นบ่ก็ก็บ่เหม็น
โมเมนต์ไม่ได้บ่
แต่คันเราสิกลายไปทางอื่นพุ่นมันสิเหม็นเอาไกลๆพอเขามาใกล้ๆมันก็บ่เหม็นดอก
เออ อืม <laughs>
อันก็มีแต่ตัวแม่เนาะ
แม่น
ตัวแม่เบิดเลยบ่จัง
ตัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวสีแดง
ตัวผู้ตัวเดียว ตัวนี้บ่ตัวนี้
ผู้บนตัวขวามือเจ้าเออ นั่นแหละ
จะมาสันใหญ่เบิ่ง มันมักลูกพ่อว่าลูก
ตัวหนึ่งน่ะรูปล่มตึงอ่ะเด้เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้รูปท้องล่มตึงเลยเด้นี่
เห็นเด้ เนี่ยแหละพี่น้องป้าออกมานี่
ปะออก
นี่แหละพี่น้องตอนเช้าก็สิเกลือหัวอาหารแล้วก็ ล้างขี้หมูล้างขี้หมูสิล้างแต่ยามมื้อเช้า
แม่นทุกๆเช้า
ตอนเที่ยงเอาอัน เกลือแล้วก็เปลี่ยนน้ำหมู
แล้วก็เปลี่ยนน้ำ
นี่หมูมันสิมักกินนี่
ก๊อก
มันจักบอนดูแต่คนกินข้าวแล้ว ปะ
ปะ ออก คือเนาะเจ้าอันนี้สิได้อันน่ะทุกเช้าแน่นี่ <laughs> เอฟ ซี เพิ่นเนาะ
เอาขังไว้พยานใกล้เขาเนี่ย
แม่น
ออกมา หยอกลูกเป็น
เอ๊ะนั่นนั่นนั่นข้าวไม่แห้งแล้ว ที่ลบลบ ลบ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 
บ่ลง
ยังมอง
ท้องท้องเกาท้อง
ลบลบลบ บ่ลบมาตัวนี้วะ เด็กตาเก้าท้องมันมันก็จิเอาขาอ่อนแล้วล้มลงนอนให้เก้าเลยนะพี่น้อง
<laughs> มีแห้งนะเพิ่นแบบมันหอันมันคันดิ
แน่กึ่งดึงเลย
หมูเพิ่นก็ไปดูดอีกได้ ดุดก้นดุดหลังตัวแม่นี่
มันกดก้นต้น
ถ่ายบักใหญ่ต่อไปก้นข่อยสิเป็นคือก้นหมูแหละ <laughs> ฉันตุยอยู่
โอ้ยมากัดไป
ปะ ออกปะ
ไป
เอางัวออกผูกแล้วสิลงไปเอาปลาขอนพี่น้อง เอางัวออกผูกแล้วสิลงไปเอาปลาขอนพี่น้องจ้า ถ้าเจ้ากำลังแก้งัวออกมาเออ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  สิลงไปผูกอยู่ทางนาพุ่นแหละ ฝนกระโบตกพี่น้องเอ้ยกะเขาเจ้าในขังของมูจนแดงจนไม่ใช่ตายเลย ขี้ดินจนแข็งเนาะจอย นี่แหละพี่น้องกิน ประจำวันยามเช้า มีเกลือเป็ดเกลือไก่ ผูกไก่น้อย มันที่มันตุ้ยมันบืดน่ากินก็คือเฮาสีขี้แกบออกไปแล้วมันสิมีขาวหน่อยหนึ่ง
แม่น
เป็ดแล้วมันตุ้ยมันมันเป็ดไก่ ปะเอางออกไปผูก พี่น้องจ้ามาวันนี้เราก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพอกันคลิปหน้าไปแล้วสบายด
สีบายดี
เป็นเด็กล้างคอกหมู เป็นเด็กเลี้ยงงัว
ไม่ได้กิน <laughs>
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
แม่น
<laughs>